สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับ ผมเบียร์ชิตพลสอดแสวงนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมเบียร์ชิตพลสอดแสวงนะครับ ที่จะมาอัปเดตสามอันดับเพลงฮิตติดชาร์ตกันในรายการโชว์ชาร์ตอ่าเพื่อนๆก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดอันดับ สาม อันดับเพลงฮิตประจำสัปดาห์ของเราได้ง่าย ๆนะครับ เพียงแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เข้าไปที่ข้อความพิมพ์โชว์ชาร์ตเว้นวรรคและตามด้วยชื่อเพลงที่คุณชื่นชอบนะครับ และส่งมาที่ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ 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 ย้ำอีกทีนะครับ สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ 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 รักใครชอบเพลงไหนรีบโหวตกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าคะแนนเพลงฮิตติดชาร์ตในแต่ละสัปดาห์จะถูกรวบรวมผลโหวตโดยผ่านทาง YAAK TV ของเรานั่นเองอ่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า สาม อันดับโชว์ชาร์ตประจำสัปดาห์นี้จะเป็นของใครกันบ้าง
พอแล้ว สงสารเดี๋ยวจะทรมานมากไปกว่านี้
มีคำหนึ่งที่ผิดมาหลายคนแต่พี่ขอพูดตรงเบียร์แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเบียร์ผิดคนเดียวนะคำว่าลำดับกับคำว่าอันดับสองคำรวมกันเลยกลายเป็นอันดับ ซึ่งผิด นะครับ แต่เบียร์พูดคำเดียวเองแหละแต่ว่าถือโอกาสนี้ อย่างอื่นเร็วรน ถ้ามีสติ พี่ว่าเบียร์พูดชัดกว่านี้นะครับ
ขอดูการแสดงเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมต้นน้ำนะครับ เรียกสั้นๆว่าต้นก็ได้นะครับ <laughs> ไม่เอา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  เราต้นนะ เธอล่ะชื่ออะไร ไม่มีชื่อเหรอ เอาก็บอกมาดิ ไปหาเรื่องเขาปะวะ อาจจะโดนตบเอาก็ได้ สวัสดีครับ
พอแล้วค่ะ พี่โด่งเชิญค่ะ
คือไม่ได้รีบพี่ไม่ได้พวกพี่ไม่ได้รีบนะแต่ว่าไม่อยากทนอะไรนานๆนะครับ
โอ้ย
คืออย่างงี้
หนูว่า หนูว่าบอกว่ารีบมันจะดูไม่เจ็บปวด
คืออย่างงี้เบียร์ออกมายืนเหมือนจะดูดีเนาะคือก็ดูหน้าตาก็เหมือนจะดูดีครับแต่พอพูดปุ๊บก็เสียหมดเลยทั้งทั้งหมดทั้งทุกสิ่งที่ทำมาเสียหมด พี่ไม่ได้บอกว่าการที่คนเราพูดเนอมันมันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเรา control แล้วเราต้องคุยกับคนหมู่ใหญ่หมู่มากนะครับต้องการจะสื่อสารพี่ไม่อยากให้รู้สึกว่ามันมี ความเหน่อบางอย่างติดอยู่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายพ้องไปถึงการถึงร้องเพลงอีกเดี๋ยวไม่ก็จะกลายเป็นร้องเพลงเหน่อร้องเพลงเพี้ยนนะครับคือพี่รู้สึกว่าเมื่อกี้เนี้ยเหมือนดูบุญชูเล่นอ่ะ เหมือนคนที่เป็นบุญชูแล้วก็มาเล่นมาเล่นมาเล่นดูแบบนี้มาเล่นแบบนั้นเลยอ่ะนะครับก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากดูต่อไม่ใช่บอกว่าเล่นบุญชูแล้วไม่ดีนะแต่รู้สึกว่ามัน มันไม่น่าจะใช่แล้วล่ะคือถ้าเล่นยิ่งยิ่งเล่นไปมากกว่านี้พี่ว่าข้อติจะยิ่งเยอะกว่านี้อีกแค่ผ่านมานิดเดียวพี่ก็เห็นข้อติเยอะแยะแล้วนะครับงั้นถ้าไม่อยาก ให้ไปตายข้างหน้าก็ฟันตรงนี้เลยดีกว่านะครับขอบคุณครับ
ความรู้สึกที่ได้ยินเสียงออดใช่ไหมรู้สึกตกใจครับว่าเราทำอะไรผิดเราผิดหรือเราดีแล้วจน จนเขาไม่อยากดูแล้วหรือว่ายังยังไงอะครับคือ คือรู้สึกตกใจครับ ก็เข้าใจเขานะครับว่า ว่าสิ่งที่เราต้องแก้มีอะไรบ้างคือเราก็พยายามจะแก้อยู่แต่ ต้องใช้เวลาสักระยะนึงถึงจะแก้ได้ครับครับ
Hey, I've been waiting for a while, ever since you left. It's been so hard for me to get you out of my heart. And now for a new me.
เพราะฉันไม่รู้ฉันก็เลยต้องถามมันจำเป็นต้องถามเรื่องที่มันน่ะค้างคาในใจ เพราะฉันไม่คิดเธอก็ทำให้คิดพอเธอไปก็ชิดเธอก็ผลักฉันไปไกลๆช้าช้า เย็นไว้ก่อนให้เราเวลาเมื่อเธอยังรอใครให้รอกันไหมให้รอทำไมช้าช้า ไม่ได้หรอกบอกมาตามตรงเลยถ้าเธอไม่มีใจให้รอทำไมที่อย่าเล่นเกมทายใจให้เดากันไปเจออะไรก็ช่วยอะไรสักทีไหม จะให้เป็นตัวจริงหรือเล่นวันวันที่อะไรอะไรด้วยกันมันแปลว่าไงที่อย่าเล่นเกมทายใจให้เดากันไปเจออะไรก็ช่วยอะไรสักทีไหม จะให้เป็นตัวจริงหรือเล่นวันวันที่อะไรอะไรด้วยกันไม่เข้าใจ
ต่อให้ผลจะเป็นยังไงคณะกรรมการจะชอบหรือไม่ชอบจะด่ายังไงผมอีกก็ ผมก็รับฟังครับแล้วก็จะนำไปปรับและแก้ไขครับ
วันนี้เบียร์ปิดท้ายการออดิชั่น ได้อย่างค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ทั้งร้องและเต้นมีบกพร่องบ้างเล็กน้อยในเรื่องของเสียงสูงเสียงหลบที่ความกลมกล่อมความแข็งแรงของมันยังไม่ชัดเจนนะแต่ถือได้ว่าโดยภาพรวมทำได้ดี มีสิทธิ์ลุ้นหลายเปอร์เซ็นต์มากๆที่จะเข้ารอบได้นะคะ ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ยังไงก็ขอช่วยเป็นกำลังใจให้ควีนด้วยนะคะ เบอร์ สี่สิบ ค่ะ สวัสดีค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับควีนทิศนามดีในรายการโชว์ชาร์ตแล้วนะคะ รายการที่จัดอันดับ สาม เพลงฮิตประจำสัปดาห์ค่ะ โดยผลคะแนนการโหวตนะคะ จะถูกโหวตผ่านทาง YAAK TV ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากเป็นส่วนหนึ่งของคะแนนผลโหวตเพลงฮิตของเรานะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่พิมพ์ดอกจันตามด้วยรหัสของศิลปินนะคะ พร้อมชื่อเพลง ส่งมาที่ดอกจันสามสามเก้านะคะ แค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็เป็นส่วนหนึ่งของคะแนนผลโหวตของเราได้แล้วค่ะ ส่วนอันดับหนึ่งของเรานะคะ เป็นเพลงใหม่ฮิตมากๆเลยค่ะ ที่กำลังมาแรงเลยนะคะ ของสามสาวเฟย์ฟางแก้วค่ะ กับเพลงถามไม่คิดค่ะ ควีนว่านะคะอย่าเพิ่งรอช้ากันเลยดีกว่าค่ะ เราไปชม เอ็ม วี เพลงนี้กันเลยกับถามไม่คิดของเฟย์ฟางแก้วค่ะ
พอเป็น เอ็ม ซี ด้วยความที่เราคล่องเนี่ยบางทีมันทำให้น่าเบื่อ คือมันไม่รู้จะเน้นอะไรมัน รัว แล้วพี่รู้สึกว่าพี่กำลังดูน้องควีนเต้นประกอบการรายงานชาร์ต เพราะมือไม้มันค่อนข้างเยอะจนรกไปหมดเลย นะลองไปลดลดดูค่ะ
ก็คือ นั่นแหละค่ะผลของการ ตื่นเต้นมือก็จะตืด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 ไปก็ไม่ค่อยอยู่นิ่งอะค่ะก็
พร้อมไหม เชิญค่ะ
สวัสดีเขาเข้าปั้นนะ แล้วนายอ่ะชื่ออะไร อืมเขาไม่ได้เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะ ข้าวปั้นอ่ะเป็นคนไทยคุณแม่ก็เป็นคนไทยคุณพ่อก็เป็นคนไทย พูดไปทำไมเนี่ย ไร้สมองที่สุดเลยเนี่ยคิดบ้างสิควีนเอ้ยไม่ใช่สิ เฮ้ยมาแล้ว ฮัลโหล ฮะ อะไรนะ นี่นาย นายไม่มาเหรอหมายความว่ายังไงขอโทษนะฉันไม่ได้รับนัดบนอินเทอร์เน็ตใครง่ายๆด้วยนะ แล้วนายก็เป็นคนแรกเลยที่นายจะไม่มาเนี่ยนะโอเค เอาเป็นว่าฉันไม่โกรธนาย แต่ฉันขออนุญาตนะลบนายออกจาก เฟซบุ๊ก นะตอนนี้เลยนะ แล้วอีกอย่าง ไม่ต้อง add มาอีกเลย เข้าใจปะ บ้าที่สุดเลย
ก็ คือเป็นคนเป็นคนพูดจาเหมือน เหมือนมดอ่ะ
รู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองเป็นคนที่พูดเสียงแบบเนี้ย
แล้วก็ ไปฝึกวิธีการพูดให้ช้าลงหน่อยนะครับ
ความตื่นเต้นมันทำให้เรารวนเลยนะคะพูดไม่รู้เรื่องบอกพูดเร็วเข้าไปอีก
มันดูธรรมชาติมากอ่ะจนเหมือนไม่ได้แสดงอะไรเลยเหมือนดูเด็กผู้หญิงคนหนึ่งลงมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาพูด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 แล้วก็แล้วก็เล่นไปแล้วก็จบ นึกออกมาเป็นเหมือนแบบพิตตี้รองเท้าแตะมันนั่งคุยกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปพยายามใส่ feeling ของการแสดงลงไปอีกเนาะ
ความรู้สึกตอนนั้นก็แบบก็รู้สึกเจ็บแป๊บๆอยู่ในใจ <laughs> ค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เชิญค่ะ
Uh-huh. It's your boy right here. I got my homegirls, Miss Nanny,
จะจีบก็บอกนะ จะจีบก็บอกนะ
G B Tate, let's go.
ฉันเป็นคน ที่คงตัว
Say what?
ฉันคงตัวและไม่ทำใครคงใจ ไม่เหมือนเธอ ที่ว่าไป พูดอะไรพูดอะไรไม่ชัดเจน
What you talking
เธอเป็นคนใจเย็นแต่มันเย็นเกินไป เธอลีลามากไปโอ้ยเศร้า ทำหน้าตาบางบางพูดอะไรเบาเบาบอกว่าเหงาแล้วก็ไม่กล้า จะจีบก็บอกนะจะจีบก็บอกนะเมื่อไรก็บอกนะจะใจเต็มตัวไปรับมือแค่นี้จะก็ถอยแค่นี้ฉันไม่ถึงไม่จีบใครจะซื้อหัวใจของเธอไปใจลง ขอบคุณค่ะ
ในแง่มุมพี่ก้องนะคะพี่ก้อง วางมาตรฐานควีนเอาไว้ยอมรับว่าวางเอาไว้สูง คาดว่าจะได้เห็นอะไรที่หวือหวากว่านี้เพราะว่าประสบการณ์เราเคยผ่านงานมาแล้วเคยขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ๆมาแล้ว คาดหวังสูงกว่านี้เยอะมากถามว่าถึงกับผิดหวังไหมไม่ถึงกับผิดหวังแต่ก็ไม่รู้สึกทำให้สมหวังตื้นตันใจโชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็แบบ คือทุกคนหวังไว้ใช่ไหมว่าแบบคุยมีประสบการณ์แล้วอะไรอย่างนี้แล้วแล้วคือจะทำได้ดี คือ <laughs> ยอมรับว่าวันนี้ทำพลาดมากๆเลยค่ะเนื่องจากยอมรับค่ะว่าซ้อมไม่เยอะเลยเพลงนี้เพราะว่าไม่ถนัดเรื่องอะไรคะ วี เจ เอ็ม ซี แล้วก็แสดงละครก็เลยทุ่มเทให้กับตรงนั้นมากกว่าซ้อมร้องคือวันนี้ตั้งใจแบบจะทำให้ดีที่สุดนะแล้วก็แต่คือ ก็อีกนะ
หมายเลขสี่สิบน้องควีนนะคะ คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในวงการบันเทิงมาพอสมควรแล้วนะคะทำให้ความมั่นใจ ที่จะออกมาออดิชั่นเนี่ยเรียกได้ว่ามีเต็มร้อยหรือเกินร้อยด้วยซ้ำนะคะและด้วยพลังในตัวที่เกินไปเองเนี่ยค่ะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมามันอาจจะดูล้นไปบ้างอย่างการร้องเพลงน้องควีนก็มีพลังในตัวเยอะมีแรงขับที่จะออกมาโชว์เยอะสุดท้ายก็ร้องเร่งจังหวะแรงที่ส่งมาเยอะก็ทำให้ร้องเพี้ยนได้เหมือนกันนะคะส่วนในเรื่องของการ test เอ็ม ซี เนี่ย น้องมีการซ้อมมาเป็นอย่างดี การซ้อมเนี่ยนะคะเป็นดาบสองคมค่ะซ้อมเยอะก็เกิดความมั่นใจเกิดความคล่องแต่เมื่อซ้อมเยอะเกินไปนะคะท่าทางทุกอย่างท่วงท่าทุกอย่างถ้าเรา fix เอาไว้เนี่ยมันก็ทำให้ดูขาดความเป็นธรรมชาติสังเกตได้นะคะว่าท่า เอ็ม ซี ของน้องควีนเนี่ยดูไปดูมาเนี่ยแอบคล้ายท่าเชียร์ลีดเดอร์อยู่เหมือนกันนะคะ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
แองกี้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 บูเร เฮ้ยนา
เราเข้าปั้นเองนะ ดีใจที่ได้รู้จัก นายชื่ออะไรอ่ะ
คือน้องหยกอาจจะเป็น นางอิจฉาในละครที่ดี แต่เป็นนางเอกที่ดีไม่ได้ นะครับขอบคุณครับ